มีสองสามคำถามคำถามแรกก็บอกว่าดูเดือดขึ้นหรือเปล่าเมื่อวานก็โอเคนี่ครับผมว่าก็ดูก็ดูก็ดูดีนะครับก็ดูเป็นไปในทาง ติเพื่อก่อนะครับมีหลายๆเคสเราก็มีการ อธิบาย มีการพูดคุยแล้วก็ขยายความไปนะครับชี้แจงไป นะครับส่วนเรื่องของทางท่านสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่บอกบอกว่าไม่ได้แตกต่างนี่ก็ต้อง เข้าใจว่างบอันนี้เรามันมีมรดกมานะครับเราเองเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดเรื่องของงบก็เป็นเรื่องหนึ่ง ที่จะเป็นตัวบ่งบอก ถึงจะทำให้ พื้นที่ มีความมั่นคงและมั่งคั่งเกิดขึ้นได้ แต่เรื่องอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมไม่อยากให้เราลืมไปก็คือเรื่องของการใส่ใจ นะครับรัฐบาลนี้จะดูแลพี่น้องประชาชนทุกๆที่อย่างทั่วถึงและถ้าวันนี้ถ้ามีโอกาสชี้แจงผมก็จะขึ้น ชี้แจงอีกทีหนึ่งแล้วกันอันนี้ผมเรียนไปแล้วว่า ผมในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ย ภายในจบสี่ปีเนี่ย ผมเชื่อว่าชีวิตความเป็นอยู่พี่น้องประชาชนทุกๆภาคจะดีขึ้นครับ